สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันหยุดป้าอ้น <laughs> อากาศดีค่ะ วันนี้แดดออก มีลมพัด ไม่หน่อยอะค่ะ ลมพัดมาก แต่ตอนนี้ป้าอ้นหลบมุมนะคะ ข้างๆอ่า มอเตอร์เวย์ค่ะ ข้างๆมอเตอร์เวย์ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงเสียงรถหรือเปล่านะจ๊ะ ค่ะ วันหยุดป้าอ้น วันนี้ป้าอ้นก็เลยมาตามล่าหาผักกุ่มค่ะ จะหาผักกุ่มไปดองนะคะ เอาไว้ กินกับน้ำพริกปลาทูค่ะ ทุกคนมาช่วยลุ้นกับป้าอ้นนะคะ ว่าวันนี้ป้าอ้นจะหาได้หรือเปล่า ไปหาด้วยกันค่ะ <laughs> โห ทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะ นั่นค่ะ ดอกสีเหลืองๆอะค่ะ <laughs> อยากบอกว่ามันอยู่ไกลมากค่ะ ไกลแล้วก็สูงมากค่ะทุกคน โอ้ยเนาะดูค่ะดู <laughs> แถวบ้านป้าอ้นมันไม่ได้มีให้เก็บง่ายๆนะคะ นอกจากสูงแล้วเนี่ยค่ะ ดูตรงทางเข้าเนอะค่ะ โอ้ยเนาะมีแต่ต้นไม้เล็กๆเยอะแยะไปหมดเลยจ้า <laughs> มีแต่ต้นสูงๆค่ะทุกคน <laughs> คนแคระอย่างเราได้แต่เลี้ยวมองค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะคือต้นมันคือสูงแท้เนาะ <laughs> ค่ะป้าอ้นก็จะพยายามเดินหาต่อไปเนาะจ๊ะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนมาเจออีกแล้วต้นหนึ่งจ้า <laughs> แต่อยากจะบอกว่ามันก็ไม่ง่ายที่จะเข้าไปเก็บนะคะ โห ต้นอ่ะมันเป็นลูกหมากอะไรไม่รู้ว่าป้าอ้นจำไม่ได้เนี่ยค่ะ ดอกมันเริ่มออกเนี่ยค่ะ มีหนามด้วยค่ะ หนามแหลเอ้ยหนามแหลมมากค่ะทุกคน โอ้ยเนาะอยากกินแต่ก็ต้อง อืม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะทุกคน โอ้ยเนาะ คือมันจะอยู่อะไรลึกแท้นอนนี่เนาะบัดที่นี่ <laughs> ความสำเร็จอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่ไหน เอ้ย ที่นั่นค่ะ นี่ค่ะป้าอ้นก็โชคดีมีไม้เซลฟี่ติดมือมาเนอะจ๊ะป้าอ้นใช้ไม้เซลฟี่โน้มกิ่งลงมาค่ะ เก็บคนเดียวค่ะ ไม่มีคนช่วย ไม่มีราชบุตรมาช่วยโน้มกิ่งผักกุ่มมาให้ป้าอ้นนะจ๊ะ อยากกินก็ต้องพยายามนะจ๊ะ ปีหนึ่งจะออกดอกครั้งหนึ่งก็ค่ะ สู้เนาะจ้าป้าอ้น <laughs> นี่ค่ะทุกคนแถวบ้านป้าอ้นก็เนี่ยมีค่ะมีอยู่สามต้น สูงมากค่ะทุกคนป้าอ้นเอื้อมไม่ถึงค่ะ ไม่มีใครโน้มกิ่งมาให้ ต่อให้ปีนก็ปีนไม่ได้นะคะเนี่ยโห โอ้ยเนาะอยากกินแต่ของสูงแท้ป้าอ้นเนาะ ค่ะทุกคน ตอนนี้ป้าอ้นก็มาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ <laughs> อยากบอกว่าตอนนี้ลมก็ยังแรงมากค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นจะให้ดูว่าป้าอ้นเก็บได้เยอะไหมเอ่ย นี่ค่ะทุกคน โหสมบุกสมบันมากเลยค่ะ ดุ <laughs> บุกดงหนาม <laughs> ค่ะป้าอ้นเก็บได้ทั้งหมดเอ่อมันมีสองสีนะคะ มีสีแดงเนี่ยค่ะ มันจะออกสีแดงๆนะจ๊ะ แล้วก็นี่ค่ะออกสีเขียว นี่ค่ะ <laughs> ค่ะ ป้าอ้นผึ่งไว้เนาะจ้ะ เพราะว่ามดมันเยอะค่ะ เพราะว่ารสชาติมันจะออกหอมหวานเนาะค่ะ มดชอบ <laughs> ป้าอ้นผึ่งไม่อยากเอามดเข้าบ้าน ค่ะ สักพักเดี๋ยวป้าอ้นจะเอาไปล้างนะคะ ทุกคน ล้างแล้วก็ไปดองกันค่ะ <laughs> ไว้กินทั้งปีเนาะจ้า <laughs> โอ้ยลม เบิ้งเบิ้งลมค่ะ ลม ลม ว่าแล้วเราก็มาทำน้ำดองผักกุ่มกันจ้า น้ำต้มเดือดแล้วก็ปิดไฟจ้า ใส่เกลือลงไปค่ะ <laughs> ป้าอ้นใช้ apple cider แทนน้ำส้มสายชูนะคะทุกคน น้ำตาลค่ะป้าอ้นชอบหวานก็เลยใส่น้ำตาลเยอะหน่อยค่ะ แล้วก็มนุษย์ค่ะ มนุษย์คนค่ะทุกคน <laughs> แล้วเราก็มาล้างผักกุ่มกันเนาะจ้า เด็ดเอากลีบเลี้ยงออกค่ะ เราไม่ใช้มันค่ะ <laughs> มาค่ะทุกคน ป้าอ้นรับสมัครคนช่วยเด็ดกลีบดอกผักกุ่มสักหนึ่งตำแหน่งค่ะ มาช่วยป้าอ้นนะจ้า <laughs> มามือดำด้วยกันค่ะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนกลีบเลี้ยงมันสวยงามมากค่ะ แต่อืมเสียดายค่ะ เราไม่กินค่ะ <laughs> อาจจะฝาดหรือจะเหนียวป้าอ้นก็ไม่รู้ค่ะ ยังไม่เคยลองเห็นเขาบอกว่าอยากกินก็เลยไม่เคยชิมค่ะ จับใส่กระปุกค่ะทุกคน โห ป้าอ้นคิดว่าป้าอ้นจะได้มากกว่าหนึ่งกระปุกนะคะ <laughs> ได้แค่กระปุกเดียว สงสัยกินสามรอบก็หมดแล้ว สงสัยป้าอ้นต้องออกไปหาอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เติมน้ำค่ะ น้ำที่ทำไว้นะคะ ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะเทลงไปค่ะ <laughs> ได้แล้วค่ะ เราเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องอย่างต่ำหนึ่งวันนะคะ แล้วเรามาชิมดูว่าได้รสชาติที่ต้องการแล้วยัง ถ้าได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นเลยจ้า
นี่ค่ะทุกคน สองวันยังไม่ถึงสองวันเลยนะคะ ผ่านไปสีสันสวยงามค่ะ